ปัจจุบันมีผู้คนเข้ามาใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานครจำนวนมาก ด้วยเหตุผลที่ต่างกันไป ทั้งประกอบอาชีพเรียนหนังสือและท่องเที่ยว ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่ที่กล่าวมานั้น ล้วนแล้วแต่ต้องพักอาศัยอยู่บนอาคารสูงทั้งสิ้น ความปลอดภัยจึงถือเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง พอๆกับการทำความเข้าใจระบบต่างๆของตัวอาคารสูง ตั้งแต่ ยี่สิบสาม เมตรขึ้นไปนั้น จะต้องเพิ่มเติมระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยที่เป็นมาตรฐานสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรฐานความกว้างโดยรอบของอาคาร มีลิฟต์สำหรับพนักงานดับเพลิงโดยเฉพาะ ในแต่ละชั้นจะต้องติดตั้งแผนผัง แสดงตำแหน่งของห้องทุกห้องในชั้นนั้น และอุปกรณ์ดับเพลิง ตำแหน่งประตูหรือทางหนีไฟ รวมทั้งตำแหน่งลิฟต์ดับเพลิงของทุกชั้น จำนวนบันไดหนีไฟต้องมีมากพอ รวมถึงระยะห่างของบันไดด้วย ผนังและประตูหนีไฟของช่องบันไดหนีไฟภายในอาคาร ต้องทำจากวัสดุทนไฟ โถงภายในอาคารสูง ต้องจัดให้มีระบบควบคุมการแพร่กระจายของควัน ที่สามารถทำงานได้โดยอัตโนมัติเมื่อเกิดเพลิงไหม้ ดาดฟ้าต้องสามารถใช้เป็นทางหนีไฟที่ต่อเนื่องจากบันไดในตัวอาคารได้ โดยต้องเป็นที่โล่งและมีความกว้างตามมาตรฐานกำหนด กระจกที่ใช้ทำผนังต้องมีคุณสมบัติในการลดอันตรายจากการขาดของเศษกระจกเมื่อกระจกแตก โครงสร้างเหล็กเช่นเสาและคาน ต้องมีอัตราการทนไฟไม่น้อยกว่า สาม ชั่วโมง พื้นต้องมีอัตราการทนไฟไม่น้อยกว่า สอง ชั่วโมง ระบบจ่ายไฟฟ้าสำรองต้องแยกเป็นอิสระจากระบบอื่น เพื่อให้ทำงานในเหตุฉุกเฉินได้ไม่น้อยกว่า สอง ชั่วโมง รวมทั้งจ่ายไฟฟ้าสำรองตลอดเวลาสำหรับเครื่องสูบน้ำ ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ และต้องมีเครื่องดับเพลิงแบบมือถือในแต่ละชั้น ไม่น้อยกว่าชั้นละหนึ่งเครื่อง ทุกระยะ สี่สิบห้า เมตร เพื่อความปลอดภัยของคนกรุงเทพ รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร